ครับก็พบกับผมนะครับ ช่องคมซ่า Racing Sound นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูเจ้าดอกลำโพง สิบแปด นิ้วนะครับ ลำโพงซับเบสที่ เสียงดุดันเบสหนักเบสแรงนะครับของ เอ่อค่ายโอบอ้อมนะครับ เป็นรุ่น TRUMP+ นะครับ สิบแปด นิ้วโครงหล่อสีแดงตัวนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูตูดก่อนนะครับ ลักษณะของเขา ตัวนี้เพิ่งได้มานะครับ จะลงตู้อาจารย์อิทนะครับ ก็มารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ก็ รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาออกการเลยทีเดียวนะครับ ตูดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่น TRUMP+ ไอ ซี บี นะครับ สิบแปด นิ้ว แปด โอห์มนะครับ ค่ายโอบอ้อมชัดเจน สติกเกอร์สวยงามสีแดง Power หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็น่าจะประมาณ เจ็ดร้อย วัตต์ อาร์ เอส นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แม็ก ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้สเปคของเขานี่ค่อนข้างจะดุดันเอาเรื่องนะครับ ตัวนี้ก็บอกได้เลยว่า สเปคเขานี่โหดนิดนึงนะครับ สเปคตัวนี้จะเป็นที่แม่เหล็กนะครับ แปดจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ ก็ไวคอขนาดใหญ่กว่าทุกรุ่นนะครับ สี่จุดห้า นิ้วกันเลยทีเดียวสำหรับไวคอนะครับผม ก็ มีแม่เหล็ก ขดลวดด้านในถึง สี่ ชั้นนะครับ Power Rating หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ Impedance แปด โอห์ม Frequency นี่ครับรายละเอียดผมดูอยู่ตรงนี้นะ Frequency สามสิบสอง H Hz นะครับถึง สอง เค เอช แซด นะครับ Sensitive ที่ เก้าสิบเจ็ด เดซิเบล ก็ถือว่าการตอบสนองดีมากนะครับผม ก็ในส่วนรายละเอียด รอบๆเดี๋ยวทำมาดูใกล้ๆนะครับผม เจ้าตัว ตัวนี้ มี คิว ซี Part เรียบร้อยผ่านการตรวจสอบจากมาตรฐานโรงงานนะครับ ตัวเชื่อมต่อลำโพงเป็นแบบทรัมป์ได้กดนะครับ กด กดยกกดยกนะครับ การต่อก็ง่ายได้นะครับ เสียบสายลำโพงลบเข้าไปปล่อยขึ้นก็อยู่แบบแน่นหนาแข็งแรงทนทานนะครับ ส่วนโครงก็จะเป็นโครงหล่อนะครับ โครงหล่อตัวนี้ โครงหล่ออย่างดี ทำสีแดงนะครับ รอบด้านครับผม ก็ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ด้านบนมี ตัวยางรองด้วยนะครับ นี่แม่เหล็กข้างใน ถือว่าสุดยอดนะครับ ตัวระบายความร้อนเป็นระบบ ชั้นกรองแบบนี้นะครับสวยงามหรูหรานะครับ รอบด้านก็จะเป็นแบบนี้ นะครับสำหรับด้านบนแบบนี้นะครับ น้ำซุ่มน้ำเสียงก็รู้จักกันดี ในแบรนด์ OBOM TRUMP รุ่นแรกนะครับจะเป็นตัว โครงสีดำเนาะตัวทำรุ่นแรกของเขา ตัวนี้เป็นรุ่นพัฒนานะครับตัวใหม่กว่าไว้ใหม่กว่ากำลังขับเยอะกว่าเบสหนักแน่นกว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวจะพลิกขึ้นมาด้านบนให้ดูนะครับว่า มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับส่วน การ วัสดุนี่ถือว่าแข็งแรงทนทานดีนะครับการบัดกรีตัวขั้วไว้เนี่ยทำได้ดีมากนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า มิลเลยทีเดียวถึงสองมิลนะครับเล่นเส้นไว้นะครับทำได้ดีครับ เจ้าตัวนี้ก็ ราคาถือว่า อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูงอยู่นะครับผมได้มาที่ราคา สามพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพลิกโฉมขึ้นมาด้านบนนะครับด้านหน้า นี่ครับ โอเค ส่วนด้านบนนะครับก็จะทรงแบบนี้นะครับ ผ้ารองลำโพงเออผ้าหน้าลำโพงนะครับชุบอย่างดีนะครับมีขอบถึงสามชั้นสำหรับการขยับดอกเบสที่ดีนะครับผม ถือว่าการประกอบนี่มาตรฐานโรงงานที่แน่นอนมากมากนะครับดีนะครับทุกสัดส่วน คุ้มค่ากับราคาที่ซื้อไปครับผม แล้วก็ด้าน ประกอบด้านในนะครับ ก็ทำได้ดีนะครับให้สิบเต็มสิบเลยทีเดียว นะครับดูรอบๆเนาะ ข้างล่างโครงนะครับ มีรูระบายความร้อนนะครับนี่ระบายอากาศ ถึงสามรูนะครับ ช่วยระบายอากาศสำหรับสนามแม่เหล็กข้างในครับนี่ หนึ่ง สอง สามถือว่าออกแบบมาได้ดีกันเลยทีเดียว นี่ครับสำหรับ voice core ตรงนี้เนาะ ก็ ถือว่าสวยงามคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เอ่อเจ้าตัวนี้เดี๋ยวรอฟังเสียงได้นะครับเดี๋ยวผม อันนี้ก็ด้านหน้านะครับแบบนี้ใหญ่อลังการมาก อันนี้เป็นรอยที่เขาแพ็คมาแล้วมันโดนกระดาษนะครับขอบกระดาษก็เลยเป็นรอยนี้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรกับการใช้งานนะครับ ก็เจ้าตู้เจ้าดอกนี้นะครับ ผมก็จะประกอบกับ นี่ ตู้ สิบแปด นิ้วซับ อี อี ดี อาจารย์อีทร้อยเอ็ดนะครับ เป็นตู้ ปิดนะครับ ตู้นี้เดี๋ยวผมลองรีวิวให้อีกทีเนาะก็จะชุดนี้ กับชุดนี้ประกอบเข้าด้วยกัน เดี๋ยวก็จะมาทำการทดสอบเสียงนะครับ ว่าซุ้มเสียงออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ก็ตรงนี้เจ้าตู้นี้จะเป็นตู้ปิดนะครับ ลักษณะจะใส่ดอกด้านในนะครับ ใช้ ลมหน้าดอกแล้วก็หลังดอกนะครับ มีสองระบบแน่นอนว่าเสียงออกมาทั้ง สองเฟสแน่นอนทั้งเฟสลบและเฟสบวกนะครับ เสียงนี่สุดยอดนะครับ ก็ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ รอฟังเสียงกัน ครับผม โอเคนะครับสำหรับใครที่จะสั่งซื้อเจ้าดอกลำโพง ซับ สิบแปด นิ้วยี่ห้อโอโออ้อมรุ่นนี้ทรัมป์สิบแปดพัทนะครับ โครงหล่อสีแดงแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในวิดีโอนะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปกดซื้อกันได้นะครับ อันนี้ผมใช้คอนนะครับคอนแล้วก็ เขาเรียกอะไรคอนกับส่วนลดนะครับ ในช่วงโปรโมชั่น ทุกสิ้นเดือนครับของ Lazada กับ Shopee นะครับ ก็ลดไปได้ที่ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับ ก็ได้มาที่ราคา สองพันเก้าร้อย บาท หลังจากส่วนลดนั่นเอง ถือว่าโคตรคุ้มนะครับ ก็ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมซ่า Racing ซ่าให้ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งการ modify แอมจิ๋วแอมบ้านนะครับ แล้วก็ เครื่องเสียง ทุกชนิด รถยนต์บ้านนะครับ ช่องของผม ทำเรื่อยๆครับ อะไรที่มีประโยชน์ก็จะเอาลงให้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับ การรีวิวเจ้าดอกลำโพงซับสิบแปดนิ้วครับ สวัสดีครับผม